วันนี้ผมเองเป็น ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีโอกาสได้มาร่วมงาน
ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
ในพิธี ปลูกต้น พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรนะฮะในวันนี้มีความรู้สึก ปลื้มปิติ ยินดี ในโอกาสอันดีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงพระเมตตา และมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา มอบ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้กับ กระทรวงมหาดไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งในนั้นก็มีจังหวัดหนองบัวลำภูด้วย เอามาปลูกไว้ที่ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพระสงฆ์นิกรได้รำลึกนึกถึงพระบารมีของพระองค์ท่านด้วย แล้วก็ได้รำลึกนึกถึงหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในหน้าที่การงานในการสนองรับใช้ประชาชนเป็นลำดับไปครับ
เก้านา
วันนี้เราได้ต้นไม้พระราชทานมาปลูกที่ศาลากลาง ก็มีความปิติ ตื้นตันใจครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านมีกรุณาให้ ต้นไม้มาให้ทางประชาชนได้เป็นสิริมงคล กับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็มีความ ปิติกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม ขอพระองค์รัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
กับผมในนามประชาชนคนหนึ่งก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีมาก ที่พระองค์ท่านเห็นความสำคัญของในงานในวันนี้ ครับและขอให้พระองค์ท่านจงมีอายุ มั่นขวัญมีอายุยืนยืนมีอายุอยู่เป็น ร่มโพล่มไทรของประชาชนของพระ พุทธนิกรทั่วประเทศทุกท่าน
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งบริโภคเจดีย์ที่พระพุทธองค์ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ เป็นอนุสรณ์ถึงสังเวชนียสถาน และการตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นพุทธอัครศาสนูปถัมภก ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างยิ่งในพระบวรพุทธศาสนา ทรงรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอัญเชิญมาจากพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย โดยทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นไว้ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันวิสาขบูชา สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชศรัทธาจึงได้มีประกาศราชกิจจานุเบกษา ใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ดังนี้ หนึ่ง พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงปลูกไว้ในวันวิสาขบูชา สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ สอง พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้เชิญไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกาศณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอความตั้งมั่นของพระพุทธศาสนาจงดำรงอยู่ตลอดกาลนาน